สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 6-12 พฤษภาคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะบอกถึงการใช้เหตุใช้ผล การใช้อำนาจนะคะ หรือว่ามีความเด็ดขาดในตัวเองมากขึ้น ความยึดมั่นนะคะในเรื่องของศักดิ์ศรี ความชัดเจน ด้านการงานนะคะ เด่นกับนักปกครองนะคะ ท่านที่ทำงานราชการรัฐวิสาหกิจ รวมถึงท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจ การเป็นผู้นำนะคะ เป็นหัวหน้าแผนก ควบคุมลูกน้องบริวารต่างๆ ช่วงนี้ก็จะได้รับความไว้วางใจนะคะ จากหุ้นส่วน partner หรือคุณเองนะคะ จะสามารถวางแผนจัดแจงแก้ปัญหาได้อย่างราบรื่น มีโอกาสนะคะ ได้ดึงดูดเรื่องของข่าวดี ความก้าวหน้า การวางแผนอนาคตที่ชัดเจนมากขึ้น ด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นเรื่องเงินเงินทองทอง มีโอกาสได้หมุนเงิน หรือการควบคุมดูแลค่าใช้จ่ายที่ดีนะคะ เหมาะกับการบริหารด้านธุรกิจ หรือเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนสินค้า หรือการวางแผนเพื่อเก็งกำไรต่างๆ บางรายเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการเงินอีกด้วย ด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี อาจจะมีเรื่องของกระดูก เรื่องของเส้นนะคะ ที่ต้องบีบนวดผ่อนคลายหรือว่าดูแล คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสพบรักแบบผู้ใหญ่ หรือชอบคนที่ทำงานเก่งนะคะ คนที่มีความรับผิดชอบนะคะ พูดคำไหนคำนั้นก็จะดึงดูด ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว เป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนเพื่ออนาคตร่วมกัน การสร้างความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ การพูดจาด้วยความชัดเจนนะคะ เน้นเรื่องของการกระทำ เหมาะกับการเปิดอกเคลียร์ปัญหากันนะคะ ด้วยความใจเย็น ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ